สวัสดีครับ เด็กนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคนนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ Krupound จะมาสอนในสัปดาห์แรกนะครับ ก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องเส้น แล้วก็นำเส้นนั้นเนี่ยไปสร้างเป็นวัตถุนะครับ เส้นเนี่ยโดยหลักๆแล้วก็จะมีสองเส้นนะครับ ก็คือเส้นตรงแล้วก็เส้นโค้งนะครับ ในลำดับแรกเนี่ยอยากให้เด็กๆเนี่ยลองฝึกวาดเส้นตรงก่อน ก็เส้นตรงแนวตั้งนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้นักเรียนลองฝึก ลากเส้นดูนะครับ นี่ลากตั้งแต่บนลงมาล่างเลยนะครับ บนลงมาล่างครับ ถ้าคนไหนยังไม่ตรงเท่าไหร่เนี่ยไม่เป็นไรนะครับ ฝึกไป ต่อมานะครับ เขาเรียกว่าเส้นตรงแนวนอน ครับ แบบนี้ครับ ให้ตรงนะครับ ฝึกไว้นะครับ อ่ะ Krupound ก็ลากแบบ เรา Krupound เขียนมานานแล้วมันก็จะตรงนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เส้นตรงต่อมา ลบเส้นตรงออกก่อน เส้นโค้ง เส้นโค้งเนี่ยเราต้องใช้ข้อมือนิดนึงนะครับ ในการทำให้โค้ง โค้งขนาดนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ ถ้าโค้งมากๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นวงกลมนะครับ แบบนี้ อ่า ฝึกนะครับ ลากเส้นเยอะๆ Krupound ก็จะมีแบบฝึกหัดให้นะครับ ให้นักเรียนเนี่ยฝึกลากเส้นตามรอยปะที่ Krupound ได้ได้ทำไปแล้วนะครับ แต่เส้นตรงอย่างนี้ห้ามใช้ไม้บรรทัดนะครับ ผมอยากให้เราฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็กด้วยด้วยตัวเราเองนะครับ เดี๋ยวปอนลบอันนี้ก่อน อ่ะ เรารู้จักเส้นตรงเส้นโค้งแล้วต่อมาครับผม อันนี้ครับก็คือเส้นโค้งหลายๆเส้นเนี่ยมาต่อกันนะครับ เหมือนคลื่นนะครับนี่ แบบนี้นะครับ อยากให้นักเรียนฝึกด้วย เพราะว่าการฝึกวาดเส้นคลื่นเนี่ย มันจะทำให้มือเราเนี่ยมันไม่เกร็งนะครับ ไม่เกร็ง ฝึกได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ คลื่น ต่อมานะครับ เราได้เส้นกันแล้ว เส้นตรง เส้นโค้งแล้ว ต่อมาคือรูปทรงเรขาคณิตนะครับผม รูปทรงเรขาคณิตเนี่ย โดยหลักๆแล้วสำหรับเด็กป หนึ่ง เนี่ย ที่ใช้สำหรับวาดภาพนะครับ ที่สำคัญแล้วก็จะมี สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม และวงกลมครับ สามชนิดนี้ก็คือจะ ให้เด็กๆเนี่ย ใช้เป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็สามารถประกอบเป็น รูปทรง อื่นๆได้เยอะแยะเลยนะครับ อ่ะ เรามาฝึกกันวาด สี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนนะครับ Krupound จะวาดสี่เหลี่ยมให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็ จะใช้สี่เหลี่ยมนี้ในการวาดสามเหลี่ยมและวงกลมด้วยนะครับ เส้นแรกที่ Krupound เขียนเนี่ย อันนี้ต้องตรงนิดนึงนะ ปึ๊บ ลากลงมาเลย อันนี้เราเรียกว่าเส้นแกนกลางนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถร่างภาพด้วยดินสอได้นะ ถ้าใช้ดินสอก็จะ ไม่ชัดขนาดนี้ ครับผม เส้นแกนกลางเรากำหนดให้อ่ะ สูง ประมาณเท่านี้นะครับ ตามเส้นแนวนอนที่ Krupound กำหนดนะครับ เราได้เส้นและนี้แล้วปุ๊บ เส้นแกนกลางแล้วปุ๊บ ต่อมาครับ หา จุดที่เป็นตรงตรงกลางของเส้นแกนกลางก็คือประมาณตรงนี้ครับ กะด้วยสายตาเอานะครับ จากนั้นนี่ให้นักเรียนวาดเส้น แนวนอนนะครับ เส้นตรงแนวนอน แบบนี้นะครับ ปึ๊บ ลากไปเลยนะครับ อ่ะ มันอาจจะไม่เท่ากันบ้างไม่เป็นไร แต่ ข้อสำคัญของเอ่อจัตุรัสเนี่ยคือ ทุกด้านเนี่ยจะต้องเท่ากันนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยคือทุกด้านจะต้องเท่ากันก็คือ เราก็ต้องกะด้วยสายตาครับว่าประมาณนี้ ประมาณนี้นะที่ เส้นเนี่ย จะเท่ากันนะครับของสองเส้นนะครับ ต่อมานะครับให้นักเรียนล่างนี่เลย อันนี้เราเรากะไปแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ล่างตรงขึ้นไป เพื่อกำหนดความ กว้างของเขานะครับ ส่วนเส้นแกนกลางเนี่ย เพื่อกำหนดความสูงของเขานะครับ นี่แบบนี้ อ่ะ นักเรียนจะเห็นภาพได้ชัดขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้ว ต่อมานะครับ เมื่อเส้น เมื่อเส้นสองเส้นเนี้มันมาตัดกันตรงเนี้ย มันจะกลายเป็นเหลี่ยมเกิดขึ้นเนี่ย Krupound ทำกลมๆไว้ให้ดู มันจะกลายเป็นเหลี่ยม ก็กลายเป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะครับ ต่อมาถ้าเราอยากได้ สามเหลี่ยมนะครับ เราร่างภาพเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว นี่ เราก็ลากจากเส้นแกนกลางตรงนี้นะครับ สีเหลืองเห็นไหมครับ มุมนี้ลากลงมาเลยครับ ปั๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้ครับ อันนี้ฝั่งนี้ไม่ตรงเท่าไหร่ ปอนลบออกนิดนึง นี่นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เราก็จะได้สามเหลี่ยมแล้วนะครับ ต่อมาอีกรูปทรงหนึ่งนะครับ วงกลมนะครับ อันนี้เราจุดกึ่งกลางใช่ไหมครับ ตรงนี้คือจุดกึ่งกลาง ให้เราใช้เนี่ยเหลี่ยมของสี่เหลี่ยมนะครับ เป็น เป็นการกะ กะระยะครับ ก็คือให้เราลากเส้นรอบนอกครับ ให้โค้ง ปึ๊บ แป๊บนึงนะครับ อันนี้ อันนี้ เอ่อ เบี้ยวไปนิดนึง นะครับผม นี่โค้งเลย ปึ๊บ อ่ะ ตอนแรกมันอาจจะยังไม่กลมนะครับ ให้เราปรับเอา เอาใหม่นะครับ อ่า ถ้าเกิดมันยังไม่กลมเนี่ย เราลากอีกเส้นหนึ่งขึ้นมาได้ เหมือนปรับให้มันขยายออกอะครับ ว่า เอ๊ะ ตรงนี้แคบไปนะ แล้วก็ดูเอา เพื่อ เพื่อใช้สายตาก็กะเอานะครับ มันก็จะได้เส้นที่ เอ่อ วง เราจะได้วงกลมที่มันกลมขึ้นนะครับ ในอย่างตอนแรกที่ผม คุณ Krupound เนี่ยเขียนออกก็เราก็เอาเข้ามาได้ ประมาณนี้ครับ ก็จะดีกว่าการที่เรามาวาดสี่เหลี่ยมแบบนี้นี่ สี่เหลี่ยมอย่างนี้เลย หรือว่าวงกลมอย่างนี้ที่มันอาจจะยังไม่กลม สามเหลี่ยมแบบนี้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเท่ากันหรือเปล่าครับ แต่วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดครับ ในการกะระยะให้เด็กๆเนี่ยสามารถวาดได้โดยที่ตรงขึ้นนะครับผม อ่ะ เมื่อเรารู้จักสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมแล้ว รูปทรงเรขาคณิตพวกนี้ทั้งหมดแล้ว เราจะไปทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็มาดูกันอย่างเช่น Krupound ไปแบบเร็วๆนิดนึงนะครับ สามเหลี่ยม อันนี้เด็กๆต้องชอบวาดแน่ๆเลย สามเหลี่ยมนะครับ ถ้าเราเติมเพิ่มนี่ตรงนี้ ก็จะกลายเป็นบ้านได้นะครับ บ้าน เติมสี่เหลี่ยมเข้ามาก็จะกลายเป็นบ้านนะครับ กลายเป็นอะไรได้อีก อ่ะ เติมสี่เหลี่ยมแบบผืนผ้ามา เติมสามเหลี่ยมเข้ามานะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะกลายเป็นจรวดได้ แบบนี้นะครับ ก็อยากให้เด็กๆเนี่ยสัง- สังเกตครับ รูปทรงเรขาคณิตเอาไปประกอบเป็นรูปอื่นๆได้ ได้ง่ายครับ ได้ง่ายกว่าที่เราจะไปวาดให้เหมือนเลยในทีเดียวนะครับ เป็นอะไรได้อีก อืม สามเหลี่ยมนะครับ เป็นอะไรได้อีกนะครับ นี่จะมีตัวนี้เลย ถ้าเราเติมวงกลมไป แล้วเติมสามเหลี่ยมไปเพิ่มนะครับ นี่เติมตาเข้าไป เติมตาเข้าไป เติมปาก ครับ กลายเป็นปลาหมึกได้นะครับผม ปลาหมึก ปลาหมึก เติมจุดเข้าไปบ้าง อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ความเป็นไปได้ของรูปทรงเรขาคณิตอะครับ มัน มันสามารถปรับมาใช้ได้ ก็อยากให้เด็กๆเนี่ยครับ ได้เข้าใจนะครับ ต่อมา สามเหลี่ยมไปแล้ว ต่อมาสี่เหลี่ยมครับผม สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เป็นอะไรได้บ้าง นี่เลยครับ เราเติมตรงนี้เลย สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เติมวงกลมไป วงกลมไป อ่ะ กลายเป็นรถได้ กลายเป็นรถแบบง่ายๆได้นะครับ นี่เติมยาง เติมล้อเข้าไป ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้เป็นรถแล้ว เป็นอะไรได้อีก วันจะลบให้หมดก่อน สี่เหลี่ยมนะครับ ความเป็นไปได้ของเขา เป็นอะไรได้อีกนะครับ ถ้าเราวาดเติมขึ้นไปเนี่ย มันสามารถกลายเป็นตึกได้ อ่า เป็นตึกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าวาดซ้อนกันไปเรื่อยๆ เราเติมหน้าต่างที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกันได้ นี่นะครับ เติมประตู เติมบันได บันไดก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ นักเรียนก็สามารถสังเกตจากสิ่งรอบตัวได้ว่าเป็นรูปทรงอะไรได้บ้างนะครับ นี่เป็นราวบันได นี่ก็เป็นหน้าต่างเพิ่มได้ ประมาณนี้นะครับ สี่เหลี่ยม เป็นได้อีกหลายอย่างนะครับ เป็นแท็บเล็ต เป็นมือถือ เป็นทีวีที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ก็ได้นะครับผม ปอนลบก่อน เหลือทรงวงกลม รูปทรงวงกลมนะครับ วงกลม วงกลมแบบนี้ นี่ วงกลมเป็นอะไรได้บ้างครับ เบสิกเลยเป็นพระอาทิตย์ได้ครับผม อันนี้ Krupound ไปแบบไวๆนิดนึงนะ เป็นพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งได้ นี่นะครับ หนึ่ง เอาใจเด็กผู้หญิงบ้างดีกว่า กลายเป็นดอกไม้ได้ เพิ่มเลยครับ เติมกลีบเข้าไป ไม่รู้ว่าเด็กๆจะรู้จักดอกไม้นี้ไหมเนาะ อันนี้คือดอกทานตะวันนะครับผม นี่ กลายเป็นดอกทานตะวันอันใหญ่ได้เลย อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็อยากให้เด็กๆกลับไปฝึกนะครับ ใน ใน ในแบบฝึกหัดของ Krupound นะครับ ก็จะมี Krupound แนบไฟล์ไว้ให้แล้ว ก็ทำตาม เอ่อ ในแบบฝึกหัดเลยนะครับ อยากให้สนุกกับการทำ แล้วก็สนุกกับการเรียนรู้ แล้วก็คิด คิดให้ได้นะครับ ว่าเราอยากวาดอะไร ครับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ